โอ้ ว้าว เอา เนื้อเด้งๆ เลยดู โอ้โห สุดยอด ชุ่มคอ
ชุ่มคออีกแล้ว
สุดยอด มือขนขึ้นหุยๆ เลยครับ มือน้ำมัน ใส่น้ำ บับ อื้อหือ นุ่ม กระดูกสุด ตามด้วยข้าว โอ้ ว้าว เอา อื้อหือ นี่เนาะ โอ้โห จ้าๆ เลยแบบนี้ อื้อหือ สุด โอ้โห เนื้อมัน เด้งๆ เจอสูตรเปียเข้าไป อื้อหือ สุดจัด ว้า เนี่ย โอ้ เอา ของแท้ครับ เนื้อเด้งๆ เลยดู โอ้โห สุดยอด เนื้อมันเด้งๆ เห็นไหม วางใส่ข้าว ควันขึ้นหุยๆ นี่ จวกลงไป มับ มับมา ต้องเบิ้ล นี่ โอ้โห แจ๋ว
เอ้ย ชุ่มคอ
นี่เนื้อเด้งๆ นุ่มๆ เนี่ย
หอมแท้
ของแท้ ควันขึ้นยุ่ยๆ ครับ บ่มีคาวอ่ะ บ่ แจ๋ว
แจ๋ว
<laughs> นี่ของแท้